เป็นวง shoegaze ที่มีความหลากหลาย บางบางอัลบั้มก็เป็นฟังสบาย บางอัลบั้มก็หนักและหนักแล้วก็
ไปถึง <laughs> เรา warm อยู่คะแนนมันอาจจะนิด
ผมว่าไม่ผมว่าผมเก่งผมเก่ง
เอาจริงเหรอเรา เราเก่งจริงอ่า
ซึ่งผมว่าเก่งตลอด
เยี่ยมมาก ก็ทำได้
มันก็ได้มันก็ได้
ไม่มันมันก็เป็นมันก็เป็นวิธีการแสดงความรักไง
มันก็ได้พี่
อ่า
เลียปาก
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
เล่นกับหมาหมาเลียปาก
Go on G.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Go on Board อี พี ที่สามครับผม รายการของเราก็ดำเนินมาสู่ อี พี สาม ได้นะครับ จากที่คิดว่าจะจบที่ สอง อี พี นะฮะ ก็วันนี้อยู่กับผม Go on G ผมตูนนะครับผม แล้วก็อยู่กับน้องใบ วันนี้เรามีแขกรับเชิญศิลปินที่จะมาร่วมสนุกกับเราได้แก่วง Tofu ครับผม ให้ทางวงแนะนำก่อนว่าชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็ทำตำแหน่งอะไรวันนี้มาในธีมของใครนะครับผมทางขวาเลย
อ่าผมโบมือกีตาร์ครับ เป็นท่านพี่
ผมหนุ่มกรรชัยครับลิงครับผม
ผมตูนนะครับผมมาในธีมของอาจารย์บวมเบียร์ครับผม
สวัสดีครับพีทครับเล่นเบสครับปู่เอ่อมหามินูครับ
มุนี
ออมครับมาในทีมท่านพี่ วี สองครับ
โอเคก็เมื่อวาน Tofu เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า
ปล่อยเพลงใหม่ใช่
Promise นะครับผมพูดถึงเพลงนี้หน่อยก่อนเราจะไปชมกติกากัน
Promise
ก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยฮะเขียนในช่วงที่แบบเรามีความรักอะไรอย่างเงี้ ย
In Love In Love
In love
ลองไปฟังดูนะ
ลองไปฟังดูครับ
เพลงเพลงนี้พี่หนุ่มเขียนเองไหม
ที่พี่หน่วงเขียนเองครับ
พี่หนุ่มเขียนหาเวลาตรงไหนไปเขียนหลังจากทำรายการทุกวัน
เวลานอนครับ ใช่ใช่ใช่
ละเมอละเมอเขียนโอเค รู้จักกันเท่านี้พอรู้จักกันเท่านี้พอ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เกมที่เราจะมาเล่นผมอยากรู้ว่าพวกคุณเนี่ยทำวงกันมาเนี่ยพวกคุณเนี่ยรู้จิตรู้ใจกันแค่ไหนเพราะว่าการเล่นดนตรีนะครับทุกคนมันต้องอาศัยความเข้าอกเข้าใจกัน
เชื่อมจิตเชื่อมจิต
เชื่อมจิตกันก็คือเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ชื่อเกมว่า Jinxo นะครับเป็นเกมที่เราจะมาเดาใจเพื่อนๆกันว่าเขาจะคิดอะไรกติกาเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
เกม Jinxo หนึ่งในเกมเดาใจที่ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้ โดยผู้เล่นจะได้รับกระดานผู้เล่นคนละหนึ่งแผ่น เป็นช่องว่างทั้งหมด เก้า ช่องพร้อมปากกา เริ่มจากผู้เล่นคนแรกเปิดแผ่นคำถามแล้วอ่านให้เพื่อนๆทุกคนฟัง โดยที่ หนึ่ง แผ่นจะมีทั้งหมด สอง คำถามให้ผู้เล่นเลือกตามที่ชอบได้เลย เมื่ออ่านคำถามแล้ว ผู้เล่นแต่ละคนจะเลือกคำตอบ สาม คำตอบ ลงในช่องว่างช่องใดก็ได้ โดยจะไม่มีการเห็นคำหรือว่าพูดคุยกันระหว่างเล่น ทำอย่างนี้วนไปจนครบ สาม คำถาม โดยผู้เล่นแต่ละคนจะมีคำตอบทั้งหมดครบทุกช่อง เก้า ช่อง ขั้นตอนการประกาศคำตอบจะให้ผู้เล่นประกาศคำตอบของตัวเองให้ผู้เล่นทุกคนได้ยิน และหากผู้เล่นมีคำตอบที่ตรงกันให้ย กมือขึ้น ให้ผู้เล่นที่ประกาศคำตอบและผู้เล่นที่ตอบตรงกัน วงกลมคำตอบนั้นเอาไว้ และในกรณีที่มีผู้ประกาศคำตอบและผู้เล่นคนอื่นแค่หนึ่งคนตอบตรงกัน จะเรียกว่า Jinx ให้ระบายสีไว้ที่ดาวข้างคำตอนที่ Jinx กัน แต่หากประกาศคำตอบไปแล้วไม่มีผู้เล่นคนใดตอบตรงกันเลย ผู้ประกาศคำตอบจะต้องกากบาทคำนั้นทิ้งไป และไม่ได้คะแนนจากช่องนั้น เกมจะสิ้นสุดลงเมื่อมีผู้เล่นคนหนึ่งวงกลมหรือกากบาทครบทุก เก้า ช่อง และจะเข้าสู่ขั้นตอนการนับคะแนน ขั้นตอนการนับคะแนน วงกลม หนึ่ง วง นับเป็นวงละ หนึ่ง คะแนน แต่ละดาวที่ Jinx กันนับเป็นดาวละ สอง คะแนน และหากคำตอบเรียงกันในลักษณะของบิงโกแนวนอนและแนวตั้ง จะได้รับคะแนนโบนัสเพิ่มตามที่ระบุไว้ในกระดาน เกมจะเล่นทั้งหมด สาม รอบ ใครมีคะแนนรวมเยอะสุดก็ชนะไปเลย
โอเค เมื่อทุกคนทราบกติกากันแล้ว เราก็จะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับผม เกมจะมีทั้งหมด สาม รอบนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับ ผมจะจั่วคำถามแรกนะครับ อย่าเขียนให้เพื่อนเห็นนะ คำถามแรกคือแอปพลิเคชันที่เราจะขาดไม่ได้ครับผมฝากคำตอบนะครับ เขียนเสร็จแล้วนะ ต่อไปคำถามที่สองนะครับ แนวดนตรีแนวไหนที่เราไม่อยากได้ยินเวลาเข้าผับหรือบาร์
ยากยากว่ะ
ยาก
ยากว่ะ
แหมมันก็ต้องมีกากบาทบ้างแหละคุณจะเอาวงกลมทุกอันเลยมันไม่ได้ เดี๋ยวฟาดด้วยกระโถนเลย คำถามสุดท้ายของรอบที่หนึ่งนะครับ
มามามา
สิ่งของที่เป็นวงกลม เสร็จเรียบร้อย คือถ้าอันไหนอะที่แบบว่าคำตอบไหนที่รู้สึกว่า meaning มันแบบอาจจะคำไม่เป๊ะ แต่ meaning มันใช่ เราก็สามารถนับให้คะแนนได้ แต่ถ้าเกิดว่าคำมันแบบพูดออกมาแล้วภาพมันเป็นคนละภาพกันนะก็ไม่ได้ โอเค ตอนนี้ทุกคนเขียนเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการพูดคำของแต่ละคนในรอบแรกกันนะครับผมคำแรกนะครับผม Facebook ครับ ใครมียกมือขึ้นด้วยนะ ใครมียกมือขึ้นด้วย โอเค ใครมีวงนะ ใครไม่มีไม่ต้องทำอะไรนะ
อินสตาแกรมครับ
มีครับ
YouTube ครับ
อืม
มีป่ะมีใครมีป่ะ
มีครับมีครับ
กี่คน
สามคน
สามคน โอเค ยังไม่ jinx นะ
TikTok ค่ะ
อ่ามีครับ
เอาไปดูหน่อย ไม่ได้ด้วยจานเบียร์ไม่ได้จานเบียร์
อี ดี เอ็ม
เฮ้ย มีว่ะ เอ้าจริงป่ะ
จริง
อ้าว เรียบร้อย
โอ้ย
ไม่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย อี ดี เอ็ม มันแบบ
มันมันตื้ดอ่ะ
มันหนักไปอยากจะเข้า
มันหนักไป
อยากจะเข้าให้ฟังไปชิวๆเอาว่า
แล้วแต่คนชอบ
ตอนนี้ jinx แรกได้ออกไปแล้วนะครับผม เห็นไหมผมรู้ใจเพื่อนคุณมากกว่า
หมอลำครับ
เฮ้ย มีว่ะ
ที่แต่แต่เอาจริงชอบนะแม่งแม่งได้นะหมอลำอ่ะ
เดี๋ยวนะ ชอบ ชอบ
ใช่
แต่ว่าแบบ
โคทักษิณเนี่ย
คือเวลาเวลาเข้าไปเข้าไปในบาร์หรือผับอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหมอลำมันน่าจะไปอยู่ในแบบว่าอีกบริบทหนึ่ง
อ่าใช่
อืม
ที่ไม่ใช่ในผับอะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้อาจจะถือแบบแก้วเหล้าเท่ๆอยู่อะไรเงี้ยพอหมอลำขึ้นมันจะแบบจะกลายเป็นเหล้าขาวไปอะขายโทนไลน์อะ
ใช่
ไลน์
เออว่ะ
หนู
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวจริงเว้ยเอ้ยปกติคุยงานที่ไหนกันอ่ะไม่คุยอะไรหรอ
ไลน์
คุยในไลน์ครับ
ติดต่อในไลน์
แล้วแล้วพี่ใช้ไลน์ทำอะไร
อ๋อเออ ก็อยู่ส่งลูก กลุ่มธรรมะกลุ่มธรรมะ
ส่งแบบสวัสดีวันจันทร์
อ่าอะไรกันอะไรกัน
อ่า
คำตอบต่อไปครับ
ลูกบอลนะ
มีเหรอ
มีค่ะ
กลมมาเลย
แผ่นซีดี
เฮ้ย
เหงาเลยเอ้ยเขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว
ลึกไป โอ้ตายแล้ว ลึกไป
ยุคไหนนี่มันยุคไหนแล้ว
สตรีมมิ่งรู้จักไหม
เออ
แล้ว
เออเอ้ย เจอกันสตรีมมิ่ง
เจอกันในสตรีมมิ่ง
hiphop ค่ะ
ไม่นะพี่ฟังได้พี่ฟังได้ hiphop อะพี่ฟังได้
จบ
ทำไมอ่ะเราเหยียดเหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่ชอบ hiphop เหรอ
ไม่ค่อยชอบ
เหรอ
ใช่
ปกติคุณหญิงฟังอะไร
ฮิปฮิป hiphop กับแรปนี่คนละคนละอย่างใช่ป่ะ
hiphop กับแรปเออนับนับปะวะ
นับนะผมว่านับนะพี่
hiphop
ใช่ไหมมันก็เป็นอันเดียวกัน
มันใช่มันเป็นแนวแรปอะเลยชอบแบบนั้นอะ
ถ้าอยู่ในเจนเดียวกัน
hiphop กับแรปผมว่าใช่นะอ่ะงั้นได้เป็น Jinx นะ
อะไร
เอออ่ะ Jinx สองคนดีนะทวงมาเนี่ยทวงมาได้เลยว่าเอ้ยอันนี้แม่งผมว่าใช่
เอ่อเมทัลครับ
เฮ้ยผมครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าว อ้าว
โอ้คะแนนพิเศษใช่
จริง
จริงอ่ะวง
ไหม
ขี้เลย
ดาวไป
มึงแน่เลยแพ้
ทำไมทำไมคุณถึงไม่อยากฟังเมทัลใน
แบบเราก็ตั้งใจมาแบบมาเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมทัลน่ะมันก็เหมาะกับในผับที่เฉพาะทาง
อ๋อ อืม
เฉพาะ
มัน
อ่า
ทาง
อ่าอ่า
ใช่
เอ่อ เลเก้ครับ
เฮ้ยมี
เอ้ยโอ้โหไม่ฟังเล่ไงวะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มีผมมี
เอาจริงเหรอ
จริง
เฮียกูแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
ลูกทุ่งอะ
โอ้โหจะใส่
ลูกทุ่งกับไทยบ้านเหมือนกันนะพี่
ไม่เหมือนว่ะใช่ป่ะ
จริง
ผมเขียนไทยบ้านผมว่ามันก็
ไทยบ้าน
ไทยบ้านกับลูกทุ่ง
ไทยบ้านมันลูกทุ่งป่ะ
ได้อยู่นะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
จะจะได้คะแนนนะพี่ถ้าเหมือนนะต้องได้จริงเลยนะ
แต่เขาจะว่ากูโกงแต่เขาจะว่ากูโกง
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะกรรมการว่าไง
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนอ่ะไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะพี่ไทยบ้านกับลูกทุ่งอ่ะ
อ่า ส้มครับ
ผมครับ
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย รู้รู้เพื่อนผมชอบกินส้มไง
อ่า
กินส้ม
เฮ้ยพวกคุณนัดกันมาช่วยเพื่อนมั้ย ไอ้จริงทุกคนเลยอ่ะ
ตายแล้วผม
ของผม Spotify
ไม่นะก็ขาดแล้วไม่นะก็ขาดแล้ว
หนังยางค่ะ
หนังยาง
หนังยางวงกลม
กลมไหม
เออว่ะ
ไงกลม
ก็กลมจริงไม่แต่เวลาใช้อะกูใช้ในบริบทของการมัดถุงแกงไงมันเลย
กลม
ใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ารูปมันเป็นวงกลมไง
มันเลย มันเลยเปลี่ยนมันเลยเปลี่ยนรูปทรงไง ใช่แต่มันคือตอนยังไม่ใช้งานไง
อันนั้นมันคือตอนใช้งานไง
อ่าก็ก็เห็นตอนใช้งานบ่อย
อ่า
ตอนมัดผม
มากกว่าไง ไม่มันเป็นมัดมึงมัดไอ้มันกลมๆถุงยางอ่ะ
มันโดดยางมันโดดยาง
เป็น
พี่เคยเล่นเป่ากบปะ
ถุงแกงถุงแกง
แก
ถุง
เออ
พี่เคยเล่นเป่ากบปะเป่ากบมันต้องเห็นปะ
แกงถุงแกง
ใช่มันต้องเป็นวงกลมเหมือน
อ่า
เออ
กัน
อ๋อไม่เล่นเล่นโดดยาง
โดดยาง
โดดยางใช่ผมก็นึกว่าโดดยาง
มันไม่มัดแล้วมันมัดแล้ว
วงกลมเหมือนกัน
ยาวไง
ได้ครบแล้วนะรอบแรก
บาส
ลูกบาสโอเค
ลูกบาส
จริงเหรอ
จริงเหรอจริง
จริง
เฮ้ยผมว่าเป็นวงที่รู้ใจกันเหมือนกันนะ
เออ
เดี๋ยวคุณดูคะแนนผมแล้วเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคำเหลือป่ะมีคำเหลือ
เอ่อลูกอมครับ
ลูกอม
นี่
ลูกอมบางอันมันก็ไม่ไม่กลมนะ
บางอันบางอันมัน
บางอันไม่กลม
เออ
นึกถึงนี่ไงลูกอม
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บใช่
อ๋อไอไอที่มันเป็นแท่งอย่างเงี้ย
อ่า
อ่
เออ
จุ๊บจุ๊บ
อันเนี้ยกลม
า
ไม่กูหลังๆอะกูซื้อมันมันเบี้ยวอะคำต่อไปนะครับ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีเนาะ
ผมว่าตอนอยู่ในซีนดนตรีอะเขาต้องนึกถึงเครื่องดนตรีเว้ยกลอง
ผมเป็นมือกลองผมยังนึกถึงเลย
ฮะ
กลมไหน
พี่
กลอง
ตรงไอ้นี่ไงข้างหน้าข้างหน้ากลมข้างหน้ากลม
กลองเฮ้ยกลองเหรอวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมองหน้าเนี่ยมองกลองเนี้ย
คิก กอง
อ่าต้อง
ที่มันนี่กองมันอย่างนี้
มันต้องเป็นกระบอก
เออ
เออกูผิดได้ไงวะ
คลาสสิกครับ
หนู
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ มันจะมีแบบบางบางผับบางบาร์ที่มันจะเป็นแบบนั่งชิลๆอะไรเงี้ยมันก็จะสงบจริง
อ่า
อืม
ด้วยจริงด้วย
จาน
เออว่ะ ไม่มีใครนึกถึง
เหงา
ไม่มีเลย
เลย
จริงเหงา
อ่ะ
เฮ้ยเราเป็นเพื่อนร่วมวงจริงเราเป็นเพื่อนร่วมวงจริง
จริงเหรออยู่คนเดียว
เหมือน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 วงเดียวกัน ผมคือใครก็ไม่รู้ตอนนี้
หนูต่อนะ
ครับ
แก้ว
อ่า
โอ้โหยี่หนักกว่า
แก้วก็
หนักกว่ากองกูอีก
กระบอกปะ
กระบอกกระบอก
แก้วกระบอก
กระบอก
มีฉีกฉีกบ้างไหม
แต่แก้วมันมีหลายทรงไง
เออ
ใช่
ก็กลมตรงนี้
แก้วสี่เหลี่ยม
มันมีกลมด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นกระบอก
แต่เวลาเราพูดถึงสิ่งของที่กลมไม่ได้ถึงแก้วไงมึงดูแค่ด้านเดียวมึงดูแค่ด้านเนี้ยดูด้านบน
ก็เหมือนที่ตูนไงกอง
เออกูดูแค่ด้านบน ของโบหมดยังของโบหมดยัง
เหลืออีกอันเดียว
เอ่อยังครับเรือเรือเดียวเหรียญครับ
ต่อไป
เฮ้ย
โอ้
คิดไม่ถึง
ไม่มี เหงา
โอ้โห
โหเหงาจริง
โอเคจบตอนแรกแล้วเก่งมากครับผม ต่อไปเราจะเข้าสู่รอบที่สองนะครับเชื่อว่ารอบแรกทุกคนเรียกว่าเรียกว่าลองสนามแล้วกันเหมือนลองสนามเหมือนแบบเอ้ยลองแบบลองวอร์มอยู่
อาจจะมามืด
ผมว่าผมไม่ผมว่าผมเก่งผมเก่ง
คะแนนมันอาจจะนิด เอาจริงเหรอเอา เราเก่งจริงอ่า
เรียกผมว่าเก่งตลอด
เยี่ยมมาก โอเคจะจับคำถามของรอบที่สองนะครับคำถามแรกนะครับกีฬาที่เล่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้ลูกบอลสามชนิดครับ หมดแล้วนะคำถามที่สองนะ
ครับผม
Thing that can be licked <laughs> สิ่งที่เราสามารถเลียได้
อ่า
ครบยังครับทุกคน พอนะดีๆสักอันหนึ่งเออ อาหารที่เราสามารถกินโดยใช้มือได้
พอวันราวสองนี่กล้องจะโฟกัสทางนี้เยอะขึ้นหน่อยนะ
ให้ความสำคัญเขาให้แบบว่า
เออ
ใช่ความสำคัญ
ให้เรียกว่าเรียกว่าให้กำลังใจให้กำลังใจเขา
ระทึก ลุ้นระทึก
ผมว่าเริ่มที่คุณเลยดีกว่าเริ่มครับท่านพี่ วี สอง
วิ่ง
เฮ้ยมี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 
เอ้ยมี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 
ไอ้วิ่งนี่โจทย์เคยนะ Sport without ball ใช่ป่ะ
สปอร์ต
ใช่ใช่
อืม
เออเออ
เป็นสิ่งแรกที่นึกถึง
ไอติม
มี
มีครับ
ไม่
เอ่อ ลูกอมครับ
เฮ้ย
อ่ามีครับ
มีคนมีคน
ลูกอมนะลูกอมไม่ใช่
อันเดียวกัน
ใช่อันเดียวกันไหนใครมีบ้างยกมือขึ้น
ลูกอมอมยิ้มอ่า
โอเคเรามีแล้วไม่มี
ที่เมีย
ต่อไปครับ
หน้าหน้า
หน้า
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 ไม่มีว่ะ
เออ
หน้าหน้า
เลียหน้าเลยเหรอ
ไป
เดียน่า
กลาง
เฮ้ยมันก็ทำได้
เดียน่า
มันก็ได้มันก็ได้
เฮ้ยมันมันก็เป็นมันก็เป็นวิธีการแสดงความรักไง
อ่าใช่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 
มันก็ได้พี่หมา
หมา
หมาไงหมาเลียหน้า
เลียเออ เออ
ไม่มีเนาะ
เออหน้ามันก็เลียเพราะคำถามมันคือว่าอะไรที่เลียได้
ใช่
หมาเลียหน้า
อ่า
เขาไม่ได้บอกว่าใครเลียไงหมาหมาก็เลีย
อ่า
อ่า
ได้เออ
ตีโจทย์ไม่แตกนะ
ไม่ไม่น่ามีเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
ของผม
ผมไม่เน้นชนะอยู่แล้ว
แต่คะแนนเยอะมากเลยนะ ข้าวเหนียวครับ
มีครับ
เฮ้ยมี
คนอีสานใช่ไหม
ว่ายน้ำครับ
เอ้ย
มี
มีฮะ
มีครับ
ครับ
ส้มตำ
เฮ้ยมี
เฮ้ยเย็น
อุ้ย
ไอ้ยไม่มีโกงแล้ว
เท่
เฮ้ยตอนแกูเขียนไม่กูกูแล้วกูเขียนส้มตำแล้วกูแบบ
เอ้า
แต่เขาก็กินมือกันนะส่วนใหญ่
เออแต่ว่านึกพอพอพอมองแบบมองรอบๆตัวแม่งใช้ส้อมแน่เลยเอาลบออกเหี้ยจะได้แบบจริงแล้ว
ถ้าพี่เขียนนี่ก็ได้ได้ผมเลยคนหนึ่ง
จริงเหรอ
จบเลย
ไม่
นิ้วค่ะ
เฮ้ยมี
เรียนนิ้ว
ใช่
เ
ตอนกินขนมไง
อ่า
กินขนมเสร็จต้องเลียนิ้ว
โอเคจริงเกิดขึ้นแล้วต่อไปครับ
ไก่ทอดครับไก่ทอดไก่ย่างอะไรได้หมดนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะแยกป่ะไก่ทอดไก่ย่างแยกป่ะ
ไก่ไก่
ไก่
เออไก่ไก่แล้วกัน
อ่าไก่ทอด
ครับผม
ซอยจุอ่า
มันมัน
ใช้มือ
กินนะ
มือก็ได้ว่าข้าวเหนียวไหมพี่เขาเรียกว่าอะไรนะภาษา
จ้วง
ไม่ใช่
จบ
จบ
ตายแล้ว
คู่ข้าวเหนียว
ตุ้ยตุ้ย
เออทำไมเราไม่นึกถึงซอยจุวะ
ในหัวกูมีอยู่สองอย่างไม่ซอยจุก็ยุเกะ
ยุเกะมันใช้มือเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ย
วันนั้นยังใช้ส้อมอยู่เลยนะ
เราอ่ะเดี๋ยวคิดอะไรขึ้นมาก็ได้ เหมือนหน้ามึงเลียหน้ากูก็หลั
มามา
เนี่ยบทลงโทษนะเป็นใครแพ้ มีหน้าใช่ปะ หูหู
เออ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเราห่างกันนิดเดียว
มันไม่เลียหูกันวะมันไม่เลียหูกันวะ
เดี๋ยวคนแพ้จะโดนเลียหูเนี่ยนะ
จัดไปครับ
ปั่นจักรยาน
อุ้ยมี
มีฮะ
รอบนี้แพ้เลย
มีเลียหูมีเลียแล้วนะมีเลียหน้า
อ่า
เลียปาก
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มี
เล่นกับหมาหมาเลียปาก
ตายแล้ว
ดูเยอะนะมึงอ่ะ
เลียแล้วเลียไปแล้ว
ต่อไป ขนมจ้ะกินขนมใช้มือไง
อ๋อกว้างๆเลยประเภทกว้าง
ขนมใช้ตะเกียบ
ใช่
ไปนะครับ
ครับ
หมูปิ้ง
เฮ้ยลืม ไม่มีครับ
หมูปิ้งมันเป็นไม้นี่
อ่า
เอ้ามันไม่ใช้มือเหรอ
ไม่ใช้มือ
อ๋อไม่มันเขาใช้ไม้มันคือใช้ไม้
ใช่มันใช้ไม้
เออ
มันไม่ได้ใช้มือ
แค่มันแค่มันจิ้มมาให้แล้ว
ใช่
ไม่หยิบไม้
นี่น้องหญิงสอนท่านพี่เลย
ต่อไปนะครับเป็นกีฬาครับเล่นที่ร่มก้มและแทง
เฮ้ย
เฮ้ย
สนุก
มีลูก
ไม่มีลูก
ไม่ก็แทงเฉยๆก็แทงเฉยๆไม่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 
คือมึงแทงอากาศแทงอากาศเหรอ
แทงเฉยๆไม่ไม่จิ้มลูกไง
อ๋ออยากเอาแค่นั้น
มองมอง
ตัดลูก
เราต้องการที่ร่มก้มและแทง
อยากอยากได้มุกนี้อยากได้มุกนี้เฮ้ยเป็นเข้าร่วมนะเป็นเข้ารอบ ตัดลูกออกเอง
มีแบบกากบาททั้งแถบได้
ไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนน มวยครับ
เฮ้ย
เอาจริงไหมเฮ้ยเฮ้ยจริงไหม
จริงจริงแรกของรอบนี้
ใกล้ครบแล้วครบยังครับ
ยังครับ เบอร์เกอร์ครับ มีไหม
เออ
เฮ้ย โยโบ
ไม่คือว่าตอนที่เขียนนะแอบกระซิบกันมึงเขียนตรงกูหน่อย
หน่อยนะเพื่อนเป็นปลาย
เออ
เหงาอีกแล้วกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีเอาจริงแล้ว
แบดมินตันค่ะ
มีครับ
เย้
จริงว่ะ
จริง
จริงเหรอ ได้ช่วยนิดนึง
เนี่ยกูเนี่ยเหลือช่องเดียวเว้นไก่ทอดเอาไว้เนี่ย มันว่างเปล่าแล้วอ่ะครบยังครบแล้วโอเคนับคะแนนเลยเนาะ
เราสองสิบ
ว้าวถือว่ามีการพัฒนา
สิบห้าครับ
สิบหกครับ
เดี๋ยวช้าๆนะ
สิบหกครับ
เย่
เฮ้ยคนละเกม
อ๋อ
คนละเกม
อ่าผมสิบเอ็ดครับ
ผมสิบสองครับ
สิบหกฮะ
อืม ทางขวานี่ไปดูคะแนนเยอะทั้งสองรอบเลยนะโซนขวาโอเคจบรอบสองครับผม
พลังจิตเชื่อมกัน
จบไปสองรอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Jinxo นะครับผมก่อนเข้ารอบสุดท้ายเราจะอัปเดตคะแนนรวมกันหน่อยฮะเริ่มจากน้องหญิงก่อนไม่ต้องโชว์
สามสิบสองคะแนนค่ะ
เออมันเลิศมันเลิศเออ
สามสิบสามคะแนนครับ
สามสิบสี่ครับ
ผมสามสิบครับ
สามสิบเก้าครับ
ยอดชายไป
สิบห้าครับสิบห้าครับ
เฮ้ยแต่ว่าเกมนี้โอกาสตามทันมันเกิดขึ้นได้ตลอดเลยเว้ยแบบว่ารอบรอบสุดท้ายเนี่ย
นี
จ่ริงเก้าอันเลย
คือ
จริงเก้าอ่ะ
เฮ้ยมันทำได้มันทำได้เขาแบบอาจจะใช้เวลาไงเพื่อศึกษาแบบศึกษาเพื่อในวงอยู่ว่าแบบเออ
ศึกษามาสองตาแล้ว
มันถึงจะเอาจริงรอบสามไง
อ่า
พร้อมไหมรอบสาม
อ๋อ
Final Round นะครับผมเราจะได้รู้ผู้แพ้ผู้ชนะกันแล้วคำถามแรกของ part สุดท้ายนะครับสัตว์ที่สามารถเดินได้ด้วยสองขาครับ
อ่า
คำถามที่สองนะครับ โอ้โหนี่ดี Things children believe are real สิ่งใดที่เด็กเชื่อว่ามีจริงครับ โอเคงั้นมาสู่รอบสุดท้ายนะครับผมคำถามสุดท้ายของรอบสุดท้ายคำถามนี้จะมีความพิเศษขึ้นมาหน่อยฮะในเมื่อ Tofu มาจากบ้าน Small Room นะฮะเราจะเป็นคำถามเกี่ยวกับค่าย Small Room ก็คือศิลปิน Small Room ที่เราชื่นชอบนะฮะสามคำตอบเริ่มครับ มี Tofu ป่ะวะในใจ เริ่มที่ น้องใบก่อน
ใบเหรอ ใบเขียน Tofu
เออเฮ้ยผมมีผมมีเฮ้ยมันไม่เขียนเลย
เฮ้ย
ว่าแล้ว
ผมว่าแล้ว
ว่าแล้ว
เฮ้ยอันนี้หนูชอบ
ไม่พี่
แล้วมีคนเดียวเหรอ
จริง
มีคนเดียว
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
หนูชอบจริงนะหนูชอบหนูเป็นแฟนเพลง
เออไม่
ร้องยังไงเพลงร้องยังไง
ลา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 ใจ
เออ เฮ้ยของจริงของจริง
เป็นไงล่ะ ไม่
ทำบ้านทำบ้านมาทำบ้านมาคือผมมาคิดไปแล้วว่าเฮ้ยวงอ่ะส่วนมากคนทั่วไปอ่ะผมไม่เขียนชื่อวงตัวเองหรอกถ่อมตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริง
แต่ว่าที่แต่ใบมันต้องเขียนนะเดี๋ยวใบมันบอกข้างบนมันชอบวงนี้
ใช่
กูเขียนมันได้จริงด้วย
เอาถ้าไม่พูดแต่แรกก็อาจจะมีคนเขียนก็ได้
เออไปครับผม
ครับ Death of Theater ครับ
เฮ้ยเหี้ย
ฉันนึกถึงนะแต่ไม่ได้เขียน
อ่า
อ้าวโอ้โห
ทำไมถึงชอบแนะนำวงหน่อย
ก็ตอนนี้ยังเป็นวง shoegaze หนึ่งเดียวในค่ายครับก็มันไม่มีวงอื่นละที่เป็นแนวทางนี้ในค่ายก็เลยโดดเด่นแล้วก็ทุกคนควรไปฟังวงนี้เยอะๆเพราะว่าเป็นวง
อืม อ่า อืม
shoegaze ที่มีความหลากหลายบางบางอัลบั้มก็เป็นฟังสบายบางอัลบั้มก็หนักและหนักแล้วก็
ไม่ถึงนะ
แต่แต่ผมว่าเป็น
เนี่ยอำกันเอง
ก็พูดถึงวง shoegaze ในไทยก็ชื่อนี้ก็อาจจะโผล่มาเป็นชื่อแรกๆครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราฟิลเตอร์นะครับต่อไปครับ
อ่า Dead of Salesman
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
สั่งเจ้าแมน
แน่นอ
เอ้
จริงเหรอ
น
ยผมรู้ใจคุณผมรู้ใจคุณ
อ่า
ผมบอกแล้วเขาใช้เวลาสองรอบในการรวบรวมจิตอยู่เพื่อ
ไม่ได้ทันเลยเนี่ย
เพื่ออ่านใจเพื่อน อันนี้มันต้องมีแหละผมว่าเสลออะ
เฮ้ยมีครับ
โอ้ย
คนเดียวเหรอเอาจริงเว้ยจริงเว้ยจริงเว้ย
ที่ทำไมทำไมทำไมกูใส่
โอ้ยรอบนี้แม่งสูสีว่ะ
ทำไมวะ
มันหันมาถามว่าวงนี้อยู่
มึง
small room หรือเปล่า
แล้วอยู่ปะอยู่ปะ
อ่าวงแรกอะอยู่ วงสองไม่ใช่
ว่าอะไร ไปจานโชว์หน่อย
Tattoo Colour
เฮ้ย
โอ้โหไม่ได้เขียนนะกูมีว่ากี่คน
ไม่มี
มีเหรอ
<laughs> ตอนแรกเขียนไอ้เหี้ยลบ
ของผมพี่เมด
เออ ไม่มี
อุ้ยพี่พูดโอ้โห
เหงา
โอ้จบ
เอ้า
พูดเฉย
แล้ว
ผมบอก
คุณคุณตัดกำลังเขา
จบแล้ว
อะไรอะไรเด็บๆนะ
กู
ๆเอาเดฟก่อนนะเดฟก่อน
เดฟอ่ะเดฟเดฟ
เอฟมีครับ
เดฟเดฟ
เดฟมี
มีมี
เดฟ
หนึ่งเอาจริงวะจริงแหละจริงคู่หนึ่ง
จริง
เอ่อเพนกวินวิลล่า
มี อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยนิ่มๆเลย
โอ้ย
เราเราเอาวงปีลึกหมดเลยนะ
เดี๋ยวจับ มึงไม่รักพี่ชายไอ้เหี้ยดูจบแล้วเรียนโรงเรียนเดียวกันตัดสัมพันธ์เลย
เนี่ยทันไหมเดี๋ยวจัก
มีไหมเดี๋ยวจับ
ไม่รู้จักด้วย
โอ้โห
จริงเหรอ
จบแล้ว
จริงเหรอ
โอ้เดี๋ยวจักนี่
ต้องรู้จักแต่เพลงนะต้องรู้เพลง
คิดนอกกรอบมากไป อ่ะ
เออต้องเคยฟัง
อ่
อ๋อ
เพลง
อ่
เคยฟังแต่
า
ารู้จัก
ว่า
คน
เพลง
อยู่คนเดียวอยู่
เดียว
รู้จัก
ลำพัง
วาวี
เออ
อ่า
ของผมนะครับจะไปที่คำถามว่าเด็กเชื่อว่าอะไรมีจริงนะครับ
ครับผม
ซานตาคลอส
เฮ้ยผมมี
หนูมี
ผมไม่มี
เออ
นางฟ้า
เฮ้ย เอาจริง
จริง
เหี้ยโตมาด้วยกัน บ้านอยู่ข้างกัน
บ้านอยู่ข้างกัน
แม่มด
อันนี้ไปทาง
อันนี้อันนี้แสดงว่าตอนเด็กคุณเชื่อใช่ไหม
เชื่อ
ตอนเด็กคุณเชื่อนะ
ผี
เฮ้ยมีครับ
เฮ้ยมี
มีมีมี
ผมครับ
ให้มีทุกคนนี่มีทุกคน
ต้องมีอยู่แล้ว
อันนี้ topic ผีนะไม่ใช่ topic ผี
ไปเลยอะไรก็ได้เลยค่ะ
นะ
อะไรก็ได้เลยค่ะ
อันนี้ผมตอนเด็กผมเชื่อว่าวันพีซมีอยู่จริง
โอ้โหเหี้ยเอาเอาสนุกคนเดียว คือคือดูแล้วก็เชื่อว่าเฮ้ยวันพีซไม่อยู่จริง
ใช่
โอ้ดีนะเขาไม่ออกเรือไม่งั้น
คุณเชื่อแค่ไหนคุณเชื่อแค่ไหนอ่ะ
ไม่งั้นคุณขาด ไม่งั้นคุณขาดสมาชิกแล้วอ่ะ
อ่าผมไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์สี่ขาก็มีนะ
จะเป็น
ไม่สิ่ง
เดี๋ยว
มันเดินสอง
ที่มีอยู่จริง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่มีอยู่จริง
อ้าวเชื่อว่ามีอยู่จริง
ไม่เชื่อว่าเชื่อว่ามีอยู่จริงก็แปลว่ามีอยู่จริงไง
มันมีอยู่จริง
มันไม่มีแบบทีเล็ก
มันมี
ทีเล็ก
อ่าอ่า
ไทรเซราทอปอย่างเงี้ยแบบณตอนปัจจุบันน่ะ
มา อ๋อ
ไม่แต่เชื่อเชื่อคิดว่ามีจริงแปลว่ามัน
อ๋อ
คิด
ไม่มีจริงไง
กูอะเคยคิดว่ามันมีอยู่นะตอนนี้เว้ย
แต่จี
อ๋อ
อ่า
เล็ก
มีอยู่
นึกออกว่า
นี่ไงขอนแก่นไงนี่ไงขอนแก่นไงตัวเบลอ
นึกออกว่า
พิพิธภัณฑ์ไง
เลย
อ๋อคือในมุมปัจจุบันเชื่อว่า
มันเดินมันเดินมากัดมึงได้ปะล่ะ
คือตอนนี้อ่ะจริงก็ก็ถูกต้องบางทีตอนนี้เด็กบางคนอ่ะอาจจะเชื่อว่าตอนนี้มันมีจริงแต่มันแค่ไม่มีอยู่ แต่มันมีจริง แต่ตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้วโอเคเฮียอะไรนี้ก็มีวะมันไม่ ไอ้เหี้ยมันไม่เดินหรอกมันกระโดดจริงโจ้
แต่ว่าขาไง
เอาเรื่อง
มีอ่ะมี
แต่มันเดินสองขา
มันก็เดินสองขาไง
เออก็เดินเหรอ
สองขา
ใช่
มันเดินสองขา
ไม่รู้ในคือในหัวในหัวกูคือ Jinxo ไม่ไม่เดิน
มันกระโดด
มันเดินมันเดิน
แต่ว่ามันมันใช้ขาสองขาไง
มันใช้หาง
อ๋อเหรอ
มันใช้หางดัน
แต่ว่ามันขาสองขาไง
อ่าใช่ใช่
ในหัวกูอ่ะกูจำแต่ Jinxo ในการ์ตูนคือ Jinxo ในการ์ตูนมันกระโดดอย่างเดียวไงเออ
กระโดด
พี่เคยเล่นเทคเคนปะ
ไม่ เคยอ๋อมันเดินเออแบบเสีย
มันเดินเนี่ยแบบแบบจ้อง
เช็ดแม่เอ้ยไม่นึกถึงไม่เป็นไรได้คะแนน
ต่อย
ลิงนะ
มี
เฮ้ยเอาใกล้เคียงมีได้ปะ
ไม่มี
ตัวเดียววะ
อะไรอ่ะ
คิงคอง
กอริลลา
มันก็
ตัวเดียวปะ
มันก็ลิง
อ่ะนับเป็นลิงนะนับเป็นลิงนะ
มันสปีชีส์เดียวกัน
มีเช่นกัน
อ่าใครมีบ้าง
มีหมดเลย
มีมีหมดเลย
ก็อดซิลล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมีโจทย์ปะวะ อันนี้มึงตอบคำตอบไหนวะ
ไม่คือ
ตอบนี่พี่ไม่ไม่ไม่ตอบสัตว์
เด็กเด็กเชื่อว่ามีจริงป่ะ ตอบสัตว์สองขา
ไม่ได้
ก็อดซิลล่ามันคือตระกูลเดียวกับไดโนเสาร์ป่ะ
แต่มันก็
น่าจะคนละก็อดซิลล่า
ไม่
ไม่แต่ว่าคนละอันคนละคนละ
มีอยู่จริงเหรอพี่
ไม่ไอ้ยี่ก็อดซิลล่าไม่มีจริง
คำถาม
ใช่เออใช่ก็อดซิลล่าไม่มีจริง
ก็อดซิลล่าไม่มีจริง
เออก็อดซิลล่า
ใช่ก็อดซิลล่า
ไอ้เหี้ยก็ได้
มันไม่มี
ไม่มีจริง
เหมือนกัน
แต่ว่าเขาเอามาเขาเอาก็อดซิลล่ามาใช้ในในจริงๆก็อดซิลล่ามันควรอยู่ใน
บริบทสอง
อยู่ใน
คำถามที่ว่าเด็กเชื่อว่าอะไรมีจริงแต่มันเอาก็อดซิลล่าไปอยู่ใน สัตว์ที่เดินได้ด้วยสองขา
เออมันไม่มีจริงนี่หว่า
ไม่แต่ว่าตอนเด็กมึงอาจจะคิดว่ามันมีจริงนะเว้ย
แต่ว่าวงมึงเจ๋งมากเลยคนนึงเชื่อว่าไดโนเสาร์มีอยู่อีกคนเชื่อว่าก็อดซิลล่ามีอยู่
เนี่ย
โคตรดีเลยสัตว์
แล้วสลับกันนี่
น่าจะได้คะแนน
ไอ้เหี้ยโคตรดี
นกค่ะ
มี
นี่
นี่
อ่า
ครบแล้วอ่ะวงหมดเลยยัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กำลังสนุกเลย
เอ็มวี พี เอ็ม วี พี เอองี้อยากรู้ว่าน้องใบอ่ะไม่ได้น้องใบอาจจะไม่ได้ทันยุคที่แบบว่าพวกแบบ
ใช่ ผมอยากรู้เหมือนกัน
small room gen แบบ gen เราอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากรู้ว่าน้องใบเขียนคำตอบอะไรลงไปบ้าง เออกูดูให้มากูดูให้กูดูให้ วง ร้านดอกไม้
หนูบอกแล้วว่าหนูจำสลับอยู่
กู แก้ข่าวให้นะร้านดอกไม้อยู่ What the Duck นะ ไม่กูเพิ่งพูดไปว่าแบบกูว่า Whalanddolph ว่าแบบอยู่ What the Duck
หนูก็
แต่มึงก็ร้านดอกไม้มาอยู่ small room
เออหนูก็ แต่ว่าก็เขียนไปเพราะว่าลืม
โคตรฉีก อ่าโอเคนับคะแนนรอบสุดท้ายกันอ่ะเป็นเอาเป็นน้องใบคะแนนเอาเอาสามราวรวมเลย
ได้
ราวแรกราวสอง
ราวแรกสิบหกคะแนนค่ะราวที่สองสิบหกคะแนน
บอกมองกล้องด้วยมองกล้อง
แล้วก็ราวที่สาม สิบเจ็ดคะแนนค่ะรวมเป็นสี่สิบเก้าคะแนน
รอบแรกครับยี่สิบเอ็ดครับรอบสองสิบสองรอบสามหกรวมเป็นสามสิบเก้าคะแนนครับ
อันนี้พลังมาดีตอนแรกนะตอนแรกพลังกำลังดีนะหลังๆเริ่ม
ค่อยๆค่อยๆหาย
เออหายเหนื่อยเหนื่อยอ่ะพี่หน่วงฮะ
ครับผมยี่สิบสาม สิบเอ็ดแล้วก็สามครับรวมเป็นสามสิบเจ็ดคะแนน
อ่า เย้ ตามหน้าที่ไปเลยนะรอบแรกสตาร์ทดีนะ
รอบที่สองเริ่ม
หลังเริ่มตก ของผมรอบแรกสิบสี่ครับรอบสองสิบหกรอบสามสามสิบเอ็ด อุ้ยไม่เข้าทุกดอก รวมคะแนนเป็นหกสิบเอ็ดครับผม
รอบแรกยี่สิบยี่สิบสี่ครับรอบสองสิบห้ารอบสามยี่สิบสี่รวมเป็นหกสิบสามครับผม
นี่ก็เข้าทุกเป้าเลย
รอบแรกห้าครับ รอบสองสิบ รอบสามเจ็ดครับรวมยี่สิบสองคะแนนครับ
ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะนี่ก็คือรายการ Go on Board นะกับเกม Jinxo การที่ทำวงร่วมกันหรือว่าทำกิจการใดๆนะเราก็ต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันรู้ใจซึ่งกันและกันซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ต้องใช้เวลานะเพราะว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> ว่าการทำวงหรือว่าการทำอะไรเนาะก็อาศัยเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็พยายามพูดคุยกันให้มากขึ้นนะครับอ่าสัตว์จบแบบรายการมีสาระเฉยยังไงวันนี้ก็สนุกมากแล้วก็ขอบคุณ Tofu จาก Small Room ด้วยนะครับผม ก็ยังไงฝากฟังเพลงใหม่เนาะที่เพิ่งปล่อยเมื่อวานเพลง
ครับผม
Promise หรือว่าชื่อไทยก็คือคำสัญญาที่เธอเคยให้ฉันในวันก่อนนั้นฉันยังจำฝังใจแล้วก็ยังเก็บเอาไว้จนวันนี้ตลอดไปในใจของฉัน
ยาวไป
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ เออโอเคก็ติดตามช่อง Go on G ได้นะว่า Go on Board อี พี หน้าจะเป็นใครหรือว่าไม่แน่ Tofu อาจจะกลับมาอีกรอบเราจะถ่าย อี พี ต่อไปเลย ยังเหรอโอเคก็ขอบคุณนะครับที่รับชมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับพวกเรา Go on Board และ Tofu ครับผมนะครับ
Go on G.